สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับ อาร์ เอฟ ซี ช่อง Sawat Channel ทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ กดกระดิ่ง อ่า กดไลค์กดแชร์นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและจะได้ใกล้ชิดพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้ขึ้นมานะครับ น้ำหนาวนะครับจะวิ่งกลับไปทางชุมแพในสภาพที่ฝนตกนะฮะ เอื่อยเอื่อยเฉยเฉยแฉะแฉะนะครับ นะฮะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ สวยงามและก็แฝงไปด้วยความอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะตั้งสตินะครับมองไกลให้ทางเหมือนเดิมนะครับ
อ้าวตีห้ายี่สิบหก
นิยาม Sawat Channel หรือนายแก้วชาแนลเดิมนะจ๊ะ โอเคนะครับผม เราจะให้ดูถนนหนทางกันไปยาวๆแปดนาทีกันเลยทีเดียวนะครับ
ตีห้า
อ่า เอ่อว่า แต่ก่อนนี้ผมก็ ว่ามันเป็นถนนที่สวยงามอย่างเดียวนะครับ พอมาประสบเกินจริงก็อันตรายยิ่งนะครับ
ตีห้ายี่สิบหกนาที
แต่ก็ ไม่เกินความสามารถของคนขับรถที่ไม่ประมาทนะครับ ถ้าใครประมาท นะครับไม่ระมัดระวังไม่ดูหน้าดูหลังนะครับ ให้หลีกเลี่ยงทางเส้นนี้นะครับ <laughs> อ่า
อน้ำหนาวนะคะนี่คืออน้ำหนาว
เพราะว่าทางเส้นนี้ เป็นทางที่ต้องการความระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ อืม
โอ้
ทุกท่านผ่านได้นะครับ ทุกท่านผ่านได้แต่ ถ้ารถคันไหนนะครับสภาพไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่มั่นใจให้ขึ้นมาตอนสว่างแล้วนะครับ
ฝนตกจ้า
อ่าเพราะเพราะหน้าฝนนี้อันตรายครับหินหล่นหินร่วงนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ น่นี่หนึ่งที่เห็นไหมฮะ เหมือนไปสนามรบยังไงอย่างนั้นเลยนะครับถนนเส้นนี้ ถ้าฝนตกนี่ นะครับ พร้อมจะโดนกระสุนทุกเวลานะครับ นะฮะเราต้องระวังนะ เลนขวาก็วิ่งได้บางโอกาสเลนซ้ายก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้านะครับเพราะว่า มันอันตรายกับหินนะครับหินหล่นมากองอยู่เลนนะครับเราก็เลยต้องมาอยู่เลนขวานะครับ นะฮะทางสามเลนนี่เหมือนเดิมครับผม แซงแล้วเข้าแซงแล้วเข้านะครับ อ่าดูแล้วดูหินด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่มีหินก็ก็วิ่งเลนกลางได้นะครับ ฮะแต่ก่อนนี้ผมจะบอกว่าวิ่งซ้ายตลอด แต่พอผมเจอนะครับผมก็เข้าใจนะครับเพื่อนๆนะครับบนเขาน้ำหนาว <laughs> ที่เกิดเหตุขึ้นมาก็เพราะหลบก้อนหินนี่เองนะครับ นะ หลบหินก็ไปเจอเพื่อนร่วมทางนะฮะ สวนมาพอดีแต่ก็ยังยังยังอยากจะให้เพื่อนร่วมทางนะฮะ ทุกท่านที่ขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับเจอทางสามเลนก็ไม่ว่าจะอยู่ช่วงไหนนะครับห้วยตองหรือโค้งเจ็ดกิโล ก่อนลงชุมแพเราก็ นะฮะ ควรมองไกลนะครับมองขึ้นมาข้างบนมาไกลๆ รถขาลงก็ <coughs> ยังเหมือนเดิมนะครับความเร็ว มันเอาไม่อยู่หรอกครับหกสิบสี่สิบนะฮะ รถเล็ก นับบรรทุกมาก็เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับก็ต้องไหลนะครับพอไหลก็ พอเจอเพื่อนท้ายเพื่อนก็ต้องออกขวานะครับเพื่อนที่ขึ้นมาจากทางชุมแพก็ ขอความกรุณาลงซ้ายให้หน่อยนะครับถ้าเห็นรถออกขวาไปนะครับ ก็ต้องหลบนะครับไม่หลบก็จุดจะตายกันนะจ๊ะ หินหรือเปล่าจ๊ะหินหรือเปล่า
เอาออก
นะฮะเขาออกแล้วเนาะ หินหล่นเป็นระยะแล้วครับช่วงสะพานห้วยตอง นะพี่น้องเนาะ ต้องขับรถความเร็วเป็นพิเศษนะพี่น้องเนี่ยตอนนี้ผมวิ่งอยู่สี่สิบนะครับ นะ วิ่งอยู่สี่สิบ ไม่กล้ากดเร็วนะพี่น้องช่วงฝนตกนี่อันตรายเลยนะ ครับผมต้องเตือนเตือนเพื่อนๆเลยใครมาช่วงหน้าฝนนี่ น้ำหนาวหรือเขาทุกลูกนะฮะ ที่มีความลาดชันนะครับ
ไม้เขี่ยตับ
ต้องระวังหินนะครับผมเพราะว่าหินนี่ มันถนนนี่ทำมานานแล้วครับบางบางเส้นนี่เกิดก่อนผมอีกตอนนี้ผมก็ห้าสิบกว่าแล้วนะ นะ แล้วทีนี้ที่เขาสาดปูนฝังไว้มันก็น้ำตกทุกปีทุกปีมันก็เกิดการกัดกร่อนนะพี่น้องเนาะ นะฮะแล้วโลกโลกของเรานี่ขยับทุกวันนะครับ
ชม ทิวทัศน์นี่คือสะพานห้วยตองนะคะ
ขยับทุกวัน
เรากำลังจะข้ามสะพานห้วยตองสะพานห้วยตองนะ
นี่สะพานห้วยตองครับผมเราจะข้ามห้วยตองไปนะฮะ
สะพานห้วยตองนะคะเนี่ย
จากนี้ขึ้นไปเจ็ดกิโลนี่นะครับ เราจะ
นี่คือสะพานห้วยตอง
ทำการขับเป็นพิเศษ นะครับรถเราอยู่ไฟสูงเหรอถึงว่าเพื่อนเปิดไฟแวบๆมาขอโทษครับพี่ ผมอยู่ไฟสูงครับเพราะว่าผมไม่เห็นทางนะครับ
นี่คือสะพานห้วยตองนะคะ
มันมืดนะพี่น้อง บางคนจะถามว่าทำไมไม่สว่างค่อยมาเหมือนบอกคนอื่น ผมมีภารกิจมาเช้ามืดนะครับ เพราะว่าผมต้องส่ง กับปลาอาหารนะครับให้ให้ ให้เพื่อนๆร้านส้มตำได้ เอาสินค้าดีนะครับ ไป อ่าปรุงแล้วก็ บริการลูกค้าต่อไปนะครับ อ่า เลยจำเป็นต้องออกมาตีสี่นะครับตีสี่ตีห้าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ทางสามเลนนะครับเราก็ต้องระวังมองหลังด้วยนะเพื่อน มีใครตามหลังเรามาไหมถ้ามีคนตามหลังมาแล้วก็หลบซ้ายให้เขานะครับ ให้เขาแซงเราไปนะครับเราช้านะฮะ เออ เราก็แอบซ้ายมั่ง
ถึงเวลาเดินทางแล้วจ้า
นะครับ แล้วก็ดูข้างหน้าด้วยว่ามีหินก้อนใหญ่ขวางเราอยู่ไหม หรือมีเพื่อนร่วมทางเกิดอุบัติเหตุไหมนะฮะเกิด ว่าจะเป็นอุบัติเหตุซ้อนนะครับต้องต้องดูกันให้ดีนะครับ แบบใช่ว่าสายตาไม่ต้องกระพริบทางเลยนะห้ามมองซ้ายมองขวากันเลยทีเดียว นะฮะ แปดปีที่ผมวิ่งอยู่บนถนนเส้นนี้นะฮะ แปดปีกันเลยทีเดียวนะครับเจอทุกอย่างนะครับพญาช้างสารก็เจอนะฮะ อ่ายังไม่เจอแต่พญานาคครับผมเพราะว่าวิ่งบนถนนนะจ๊ะ <laughs> เจอแต่ลูกนาคเล็กๆน้อยๆครับ <laughs> แต่พญาช้างสารนี่เจอแล้วครับพี่น้อง ตัวมาเริ่มเทิมเลยนะฮะเชือกใหญ่ยืนขวางทาง โอ้โหนะครับคณิตว่าปิกอัพนี่ลอดท้องได้เลยนะฮะ นะอุดมสมบูรณ์นะครับช้างเทือกเขาน้ำหนาวนี่ ตัวใหญ่ นะฮะ แต่ท่านจะออกมาช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองนะครับจะวิ่งบนจะเดินบนถนนเนี่ยประมาณสี่ทุ่มถึงตีสอง ถ้าใครมาช่วงนั้นจะเจอครับ ทุ่มกว่าๆนี้จะเห็นพวกเก้งกวางนะครับขึ้นมา เละเล็มหญ้าข้างทางนะครับแต่พญาช้างสารท่านจะขึ้นมาช่วง อ่า สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ ผมเคยมากับ ช่วงใหม่ๆที่ผมมาปีแรกนะครับ ผมขับปิกอัพมาจากพิษณุโลกผมมาถึงนี่สี่ทุ่มนะฮะ ก่อนนี้ผมวิ่งไปกลับนะครับแต่ทุกวันนี้วิ่งกลับไม่ได้แล้วครับสายตาไม่ดี นะฮะ ก่อนอายุสี่สิบกว่าๆก็วิ่งไปกลับได้อยู่ ตอนนี้วิ่งกลับไม่ได้แล้วครับสายตาไม่ดีข้างทางนี่มีแต่หินแล้วหินหล่นนะ ไม่ใช่ว่าสุดนี่ไปแล้วจะสบายใจนะครับทั้งเส้นเลยนะครับถนนเส้นนี้ มีสิทธิ์หล่นนะครับร่วงได้ตลอดนะครับหิน เปลี่ยนที่ไปอ่าแปดนาทีแล้วครับผม อ่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอแรงสนับสนุนนะครับจากเพื่อนๆนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sawat Channel ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ